คราวหนึ่งหลวงพ่อคูณได้รับนิมนต์จากเศรษฐีชาวกรุงเทพท่านหนึ่งให้เป็นประธานในพิธีทำบุญบ้าน เมื่อไปถึงบ้านโยมหลวงพ่อคูณก็ไปนั่งยองๆตามแบบฉบับเอกลักษณ์ของท่านในห้องที่เจ้าของบ้านเขาจัดเตรียมไว้ต้อนรับ นั่งยองๆคีบบุหรี่มวนยา มวนโตๆของท่านน่ะสูบอย่างเป็นปกติพ่นควันขโมงกระจายไปทั่วห้องแบบไม่สนใจใครนะ ในห้องนั้นมีคนหนึ่งที่ไม่เคยได้ กราบหลวงพ่อคูณมาก่อนนะไม่รู้ในกิตติศัพท์ของท่านด้วยก็เป็นได้แต่ว่าสนิทชอบพอกับเศรษฐีเจ้าของบ้านอยู่มากก็เอ่ยลอยๆขึ้นมาเฮ้ยเฮีย เลือกพระมาทำบุญบ้านดีเนี่ยรู้จักเลือกหาแต่พระดีมีอิทธิฤทธิ์มาถึงก็เพ่งกสิณพ่นควันพุ่งฟุ้งไปทั่วห้องเลยนิมนต์มาจากวัดไหนวะเนี่ยอยากรู้จังเลย พูดขึ้นมาลอยๆอย่างประชดประชัน หลวงพ่อคูณท่านก็ได้ยินอย่างถนัดชัดเจนทุกคำพูดแต่ท่านก็ไม่ได้เอ่ยวาจาอะไรโต้ตอบท่านคงนั่งสูบยาขโมงท่านไปตามปกตินะเหมือนก็ไม่ได้ยินไม่เสียงไม่ได้สนใจเสียงนกเสียงกา ท่านนั่งยองๆสูบยาต่ออีกสองสามเฮือกก็พ่นควันยาไปที่ก้นบุหรี่ก็บ้วนน้ำลายดับไฟยาสูบมวนนั้น ก่อนที่จะปาก้นบุหรี่ไปยังกองกระดาษตรงมุมห้องใกล้ๆกับเจ้าของคำพูดประชดประชัน ก็ทำให้เขาเงยหน้าขึ้นมามอง หลวงพ่อคูณก็พูดบอกว่าเอาไปจุดไฟให้ติด รับรู้ว่าหลวงพ่อคูณท่านพูดกับตัว ประกอบกับไม่ชอบใจในอากัปกิริยาที่ไม่เหมือนพระสงฆ์องค์เณรทั่วไปก็ทำให้นึกอยากจะลองดีกับหลวงพ่อคูณดูว่าจะขลังจริงเก่งจริงอย่างที่เจ้าของบ้านเขาเคยคุยให้ฟังด้วยความศรัทธาหรือเปล่า ก็หยิบไฟแช็กราคาแพงออกมาจากกระเป๋าก็ลงมือจุดไฟใส่กระดาษกองที่หลวงพ่อคูณท่านปาก้นยาสูบทิ้งใส่นะอย่างไม่ลังเล ปรากฏว่าพยายามแล้วพยายามเล่าไปหลายครั้งหลายหน ก็ไม่สามารถจะเอาไฟจุดกระดาษกองนั้นให้ติดได้ในที่สุดอ่อนใจยอมแพ้ละทิฏฐิถือดีคลานเข้าไปกราบขอขมาหลวงพ่อคูณแทบเท้า แม้ก้นมวลยาสูบที่ท่านทิ้งแล้วยังมีความขลังถึงขนาดนั้น ประสาอะไรกับวัตถุมงคลของขลังที่ท่านตั้งใจจะสร้างให้เป็นของดีปกป้องคุ้มครองแล้วก็บันดาลผลแก่ผู้บูชา